เอาเลยเด็กๆห่าง1 เมตร ใส่แมสพร้อม โอเคหยิบเลยลูกหยิบเลย หนึ่งโค้กหนึ่งมาม่าหนึ่งมาม่า หนึ่งปูไทย หยิบไปเลยลูกหยิบไปเลย เก่งมากลูกเก่งมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หยิบเลยหยิบเลยลูก
สวัสดีลุงด้วย
ขอบคุณค่ะ
สาธุเอาไปลูกเอาไปเอาคุกอันนะ
ครับผม หยิบไปลูก
มา
1 เมตรห่าง1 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 เมตร
เอามาลูก
อ้าวมาม่าอันหนึ่ง
มาม่าห่อนึง อ๋อ อ๋อ
โอเค
เอาไปขอบคุณด้วย
ครับผม
ไหนเอาไหม
เอาหยิบมาเลย
ไหนเอาไหมโอ้ไหนได้ด้วย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมหยิบเลยหยิบเลย คนนั้นหยิบไปสองอันมีสองคน หยิบไปน้องอันหนึ่ง ครับ
นี่
แล้วหยิบแล้วหยิบแล้วเดินหน้าต่อลูกแล้วเดินหน้าต่อหลังติดแล้ว แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดินไป
หนมหมด
หนมหมด หมดได้ไงอยู่ตั้งหลายอันนี่มีอีกไม่หมด
ลงห่อนึง
เดิน เดิน หยิบเลย หยิบเลย ต่อ ต่อต่อ
บ้านด้วยนะอยู่ในบ้านนะ
ขอบคุณครับครับผมครับผม ครับ
เลือก
หมดยังหมดยัง หมดยังเด็กๆหมดยัง ผมต่อไม่ให้เด็กๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูกสาวขอบคุณค่ะ เด็กๆหมดยังแล้ว ด้านหน้าเดินไม้ด้านซ้ายเดินขวาเด็กๆหมดยังจ้า ลุงชายเอามาแจกกับเจ๊แอนครับวันนี้
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม อ้าวหยิบเลยหยิบเลย หยิบหยิบ
อันนี้เด็กโตครับ อายุจะมาถึง7 ขวบดี ยังไม่เข้าวัยประถมดีฮะวัยประถม
ไหนแม่คนโตเล็กๆเนี่ยสองคน
เดินมาเอาเลยครับเดินมาเอาเลยครับ
ได้หรือโยน
มานู่นน่ะเด็กๆสองคน
เอาบัตรประชาชนเด็กมายื่นด้วย
มาประชาชนด้วย
ใส่แมสฮะใส่แมส ถ้าไม่ใส่แมสเข้ามาไม่ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ ใส่แมสใส่แมส
ใส่แมสไหมคะต้องมาไม่ใส่แมส โอ้พี่ใจดีมาก
ออกมาแล้วลูกแล้วออกมาแล้ว รีสอร์ทออกมาได้เลย
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับผม
เอาถุงออกก่อน
อ๋อคุณต๊อบอายนเนาะ
ค่ะลูกสาว
หนูก็กินเป็นนะเนี่ยแม่หนูกินเนี่ย
อ้าวรอบสองเลยทีนี้คนนี้
ไม่ใช่นี่
ใช้บัตรพิเศษนั่นดูแล้วเนี่ย
อนุไม่ละ
แล้วคนนั้นได้ยังคนนั้นได้ยังแล้ว ได้แล้วได้แล้ว
อย่างละสองอันนี้ กินด้วย
เฮ้ยเอาเยอะจังเลย
ก็หลานนี่อยู่ในนี่
บอกว่ามีหลานเยอะแต่ไม่เอาหลานมาชูเลย
เอานู่นไงกับแม่มันกับลูกมัน
เดี๋ยวนะครับพี่เชิญเดินหน้าเลยครับ ระวังรถระวังรถจะเพิ่งมานะครับระวังรถ หยิบเลยลูกหยิบเลย เหลือแค่นี้ฮะชุดสุดท้ายละหยิบเลยครับ อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งครับหยิบเลยครับ
โอ้เนี่ย
นี่ต้องใช้โทรโข่งครับ อาศัยยืนไกลๆเอา
โอ้ยคุณพระขอบคุณค่ะ
ครับผม อ่ะ
ที่เหลือเอาไปไหนอะพี่
แป๊บเราปิดจ็อบ
ไอ้ที่เหลือเอาไปไหนแล้วเนี่ย
ยังเหลือเด็กๆมาเพียบค่ะไหน
โอ้โหไม่มาสักทีจุงชายยืนรออยู่เนี่ยเด็กๆ
เอาไหนเอาไหนเอาเอาไปเลย เร็วเด็กๆ
ยกเลิก